ใส่เป็นตาตะกแตนเลยใช่ไหม
ไลฟ์สดว่าอยู่ทำไมกล้องมันชัดจัง
อุ้ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่เบิ่งแน่ โอ้ยเนาะ ตวนหน้าตวนหลังเจ้าอะไร <laughs> อืม อืมให้ลุงพลได้คุยงานเนาะ มาคุยธุระกันนะครับ เราถอยห่างออกมาก่อนนะครับให้เวลาส่วนตัวของ อ่าลุงพลบ้างเนาะ ครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันเนาะ ผมพาไปดูตลาดนัดกันแล้วกันนะครับ ไปไปดูพร้อมกันกับผมเลย ครับ ตลาดนัดวันนี้นะครับตลาดนัดวันนี้นะครับยังคลึกครื้นยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับ คึกคักนะครับ ตลาดนัดวันนี้นะครับ นัดหน้าบ้านลุงพล วันนี้โอกาสอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับเพราะว่า เหมือนฝนทำท่าจะตกนะครับ แต่อากาศก็ อากาศร้อนไม่มีผลกับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็ยังคงมาเรื่อยๆเนาะ อืม วันนี้ช่วงนี้ก็ลุงก็คุยธุระอยู่นะครับเราก็ให้ อ่าลุงพลได้ พูดคุย กับ ผู้ที่เขามาคุยธุระเนาะ บรรยากาศ ออกไปดูไปดูป้าถอนตำส้มตำปะ ดูป้าถอนตำส้มตำกัน ป้าถอนป้าถอนครกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยป้าถอน
สาม
โอ้โห เพิ่งเปิดร้านเปิดร้านมาปุ๊บก็ได้ขายเลยนะครับ เอฟ ซี สั่งเลยครับ อืม
เข้ายางไปยางมา กระตังหันเลย ค่ะ
ไอติมยังมาเหมือนเดิมโอ้โหติมโบกมือหน่อยโมติม
ครับ ว่าจะไม่มาเนี่ยฝนตก อยู่นี่ไม่ตก
มาเอาติมมากินหน่อยอันนึง
อยู่นี่ไม่ตก ตกมาตลอดทาง นะครับเด้อจอดรถลงมาเที่ยวนะครับเด้อ
ไอติมครับ
ใส่บักพร้าวบ่ใส่บักพร้าวก็ยี่สิบ ข้าวเม่าสดๆคลุกใส่มะพร้าวก็ยี่สิบ
เดี๋ยวเตะกล้องผมเด้อตัวใหญ่
ข้าวเม่าข้าวเม่ามาแล้วจ้า คลุกใส่ มะพร้าวยี่สิบ ไม่ใส่มะพร้าวก็ชาวบาท ข้าวเม่าข้าวเม่าแก้เผ็ดก็ยี่สิบ ข้าวเม่าสดข้าวเม่าไม่ เครื่องโลนี่หกสิบบาท อันนี้ยี่สิบบาทคลุกใส่มะพร้าว นี่ที่เบิ้ง
ป้าแตนมาแล้วป้าแตนมาแล้ว
ถุงเล็กคลุกเรียบร้อยแก้เผ็ด
อากาศร้อนต้อง
นี่แหละน่าชื่อ
ขายยังไง
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
หืม
ไอ้รุ่นหรือเปล่า
ได้แล้วว่าเขาเมา
ไอ้เนี่ย
ถุงละเท่าไหร่อ่ะ
ละ ใส่ละผัว สามีกูไปทางไหนแต่มาถ่ายรูปแต่มาสิถ่ายกำนะคน
โอ้แม่อยากได้ครับลุงพล
ผัวกูอยุติ โอ้โอ้โทรศัพท์ สิถ่ายกับนะคนอยุใส่ละผัว ไปถ่ายบ่เป็น นี่แต่ผัวถ่ายเป็นน้ำมึง ผัวไอ้ผัวมาถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปกันแล้วผัวน่ะบอก ไอ้แต่เจ้าของเราไปอ่านอ่าน เอาผู้ใดสิถ่าย
คลุกใส่มะพร้าวยี่สิบอร่อย
มาถ่ายในรุ่นผู้ชายเป็นสิถ่ายกันนะคน
ข้าวเม่า
โอเคแล้วบอกค่ะถ่ายกันนะคนเด้อ
คลุกใส่มะพร้าวก็ยี่สิบ
หัวนั่นนะ โอ้สามาจะไก่เนาะหัวกับไปจะไก่แล้วก็ไปเนาะ
มาในชุดขาวนะครับ ผู้ไทย
ได้บ่โอเคบ่ ไปอาลาดรถไฟไปกับ สู้สู้
สวยก็ได้ทีวีอีกนะป้าแตนน่ะ เจ๊ต้องเข้าไปอีกสิ เดี๋ยวก็ถ่ายกับลุงพล ยายถ่ายให้หน่อย
เป็นเป็นได้นี่ ไปไปต่อ ไปต่อ ว่าย่านคงอยากไปอยู่ โอเคจ้า โอ้ยผัวเด้อผัวเด้อทายแล้วก็ไปอาลาดเนาะผัว ต้องอยากไปอยู่เพื่อนดีตัวนะ
พี่ปูมานี่เร็ว พ่อ มานี่ก่อนดิ
มาแดนให้น้องออนถ่ายให้
ต่อคิวอยู่
ครับ อ่าเดินยืน ถ่ายลุงพลด้วย
ถ่ายลุงพลเดี๋ยวรอ ถ่ายพี่กิต พี่กิตเอาคนนี้ ป้าแตนป้าแตนถ่ายได้จะได้
อ่ะมีสายเบา
ถ่ายรูป
เออเฮ้ยเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ถอดแมสไปปินเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยว
เออนี่มานี่มานี่เรา
ลุงพล
สายยัง
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ได้ได้รูปนึงแล้ว
มาเอาเอา
พี่กิตได้รูปนึงแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ลืมถอด
ลุงพล
เอามา
นี่ ถ่ายป้าแตนก็
ป้าถ่ายรูปเปล่า
มาเร็วมา
ถ่ายรูปลุงพลหน่อย
สองรูปเต็ม
โอเค ค่ะ ป้าถ่าย
น้องไอซ์ไปทำข่าวอยู่นะครับ ยังไม่มาเลย ยัง รายงานข่าว
ข้าวเมาข้าวเมากะยี่สิบ วันนี้ข้าวเมามา ข้าวเมาสดสด
มามาจากไหนครับเนี่ยจากไหน
มาจากธาตุพนมครับ
ธาตุพนมเนาะ
บ้านโป่งบ้านต้องค่าดองไม่มี มีแต่คามัน
กินฟรีครับ หยิบได้เลย
ข้าวเมาข้าวเมาคลุกใส่มะพร้าวก็ยี่สิบ
<laughs> บรรยากาศทางเข้าหน้าบ้านของลุงพลนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ลุงพลก็ยังทำธุระส่วนตัวอยู่ <coughs> อีสานบ้านค่อยเมืองดอกบัวบัวบานเนาะช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มียอดคนติดตาม อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันคนนะครับ จะได้ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายลุงป้านะครับครับครับ ครับ ไปสามารถเข้าไปติดตามลุงพลป้าแตนได้นะครับ ลุงพลป้าแตนก็จะได้มีรายได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลุงพลป้าแตนแทบจะไม่ได้ไปไร่ไปนาไปสวนเลยนะครับช่วงนี้ อ่า เนี่ยป้าแตนนี่ครับป้าแตนอยู่คุยโทรศัพท์นะครับอ่า คุยกับ เอฟ ซี อยู่ พรุ่งนี้ป้าแตนว่าเข้ากรุงเทพนะครับ ไปแถวๆบางกะปินะครับ ใครอยู่ย่านแถวบางกะปิก็สามารถไปพบปะพูดคุยกับป้าแตนได้นะครับ พรุ่งนี้ ไปให้กำลังใจป้าแตนลุงพลได้นะครับ ท้องฟ้าเริ่มครึ้มมาแล้วครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศท้องฟ้า เนี่ยเมฆครึ้มมาแล้วนะครับ ฝนตกแน่นอนครับอากาศร้อนเสียเหลือเกิน เมฆดำมาแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งคิดว่าฝนคงตกครับเมื่อวานนี้ก็ตกเหมือนกันครับ แต่ตกไม่มากนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตะม่วนเนาะนะครับนะครับ อยากไปอยากไปนะครับแฟรง แฟรงลี่นะครับ อ่า อ่าสวัสดีครับ น้องพิมพ์เพกานะครับ น้องพิมพ์นะครับ น้องนาอีอีนะครับ อ่าอยากไปคงไม่มีโอกาสไปค่ะ จากทองขาวสะอาดนะครับ จะรวยพรอดัม ก็ สู้ๆกับลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ นางสาวสุธานีนะครับ บอกว่าคนเยอะมากนะ อ่า ขอเบอร์ป้าแตนโชว์หน่อยค่ะ อ่า บางคนเขาไม่ได้มาเกาะตามช่องแบบแบบเราเขาไม่รู้หรอกนะครับ ลุงพลออกมาต้อนรับแขกแล้วนะครับ คนก็ออกมาต้อนรับแขก แขกก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเป็นชุดๆนะครับ ลุงพลของเราวันนี้ก็อยู่ทั้งวันครับ อยู่บ้านทั้งวันเลย อยู่เพื่อต้อนสีชดเชยเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ลุงพลก็ไป อีเวนต์ในงานที่โตโยต้านะครับ
ได้ลูกแล้ว ได้ลูกลุงพลแล้ว ได้ลูกแล้วแล้ว
ก็ มีญาติผู้ใหญ่มาผูกแขนให้กับลุงพล ครับเดี๋ยวเราไปดูกันผูกแขนให้ลุงพล เอฟ ซี
ครับครับ
ญาติผู้ใหญ่มาผูกแขนให้ลุงพลครับ
เขาตอบเขาอันนั้นไม่บอก เขา รสชาติ เพื่อนเขาแบ่งเขาแบ่ง อัดบอกเขาแจ๊กเป็นอย่าง เบิดเลย
คนก็ได้พักเหนื่อยบ้างเนาะ มาต้อนรับแขก
แขกมาจากไหนเนี่ย
ยังไม่ทราบ
น้องไอไม่อยู่หรอคะ
ยังไม่มา
เขาอยู่ไหนน้องไออยู่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกัน
เลยโอ้
สาวโตมา
เดี๋ยวเราหยุดพักก่อนนะครับ ให้ลุงพลคุยธุระเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าใหม่ๆเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับธนวัฒน์จัดให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ